อุปกรณ์ใหม่ของ Pleasure Fit นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าทำไมพิมกับป๊อปถึงเลือกซื้ออุปกรณ์ชิ้นนี้มาไว้ในยิม ตอนนี้นะคะพี่เขากำลังจะลอกสติกเกอร์นี้ออกแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นกระจกนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าดูสวยมาก และรู้สึกว้าวมาก เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันว่ามันจะว้าวขนาดไหน อยากให้ทุกคนได้ดูแขนพี่เขานะคะว่า forearm แข็งแรงแค่ไหน โอ้โห ตั้งแต่นั่งดูมางานอันนี้น่าจะยากที่สุดแล้ว <laughs> ก็คือการลอกสติกเกอร์ <laughs> ยากกว่าเจาะยากกว่าประกอบนะคะ ก็คือการลอกสติกเกอร์นั่นแหละค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าชอบแบบนี้หรือเปล่า เอาไว้พิมพ์กับป๊อปนะคะทำคลิปเปิดบ้านว่าในยิมเนี่ยมีอะไรให้เพื่อนๆดูบ้าง แล้วก็ใครอยากจะทำ home gym เนี่ยนะคะ มีอุปกรณ์อะไรที่เราต้องมีไว้ติดยิมบ้าง เห็นไหมคะว่ากระจกเนี่ยสวยมากนะคะ แทบไม่กล้าจับใดๆทั้งสิ้น ส่วนยี่ห้อนี้นะคะ ที่พิมพ์กับป๊อปเลือกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นงานไม้และมันสวยมาก อุปกรณ์ชิ้นเหล็กพวกนี้ค่ะ วัตถุดิบเขาดีมาก
สำหรับทีมติดตั้งเรานะคะ จากแบรนด์ 360 องศาฟิตเนสนะคะ เป็นผู้นำเข้าเจ้าเดียวในประเทศไทยของแบรนด์นี้นะอ่านว่าอะไรคะพี่ ชุนหัว ชุนหัวนะคะ พี่เขาคอนเซปต์ของทีมติดตั้ง ขอคอนเซปต์เมื่อกี้อีกทีนะคะพี่ ไม่เน้นพูดแต่ว่าเน้นอะไรนะคะ
ไม่เน้นพูดเน้นคุณภาพอย่างเดียวครับ
ไม่เน้นพูด เน้นคุณภาพในการติดตั้งนะคะ เป็นแบรนด์ที่สนับสนุนโอลิมปิกของจีน งานละเอียดมากนะคะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทาดา ประกอบและติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเจ้าตัว Functional Cable ที่พิมกับป๊อปเนี่ยตามหามานานนะคะ ซึ่งตัวนี้เหตุผลที่ตามหามานานเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ทุกคนดูดีไซน์ ในประเทศไทยตอนนี้มีแค่ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกอยู่ที่โชว์รูมค่ะ ตัวนี้คือตัวที่พิมกับป๊อปสั่งนำเข้ามานะคะ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าพิมกับป๊อปอะค่ะ ตามหาเจ้าเครื่องที่มันเป็นดีไซน์ก็คือเป็นลายไม้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกระจกในตัวด้วยนะคะ ให้มันเรียบแล้วก็หรูแล้วก็ดูมินิมอลมูจิ เข้ากับบรรยากาศในยิมของเราค่ะที่เน้นเป็นโทนลายไม้สีดำแล้วก็ความเงาเงานะคะ ตอนนี้มาถึงมือเราแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกปลื้มปิ่มกับเจ้าตัวนี้มากเลย หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินเคเบิล functional cable นะคะ ซึ่งหน้าตาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ บางคนเห็นตามในฟิตเนสเนี่ยเป็นเครื่องใหญ่ๆ กว้างๆเลยใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นตัวไซส์เล็กลงมาหน่อยอย่างที่ยิมเก่าพิมกับบ๊อบอะค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวเคเบิลไซส์เล็กมา แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะเป็น functional cable ที่เขามีความพิเศษก็คือไซส์ที่เล็กเห็นไหมคะ เหมือนเราซื้อประตูมาหนึ่งอัน และแถมยึดติดกับกำแพงเข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของ private gym ของพิมพ์ป๊อปมากที่เราอยากจะเน้นความประหยัดพื้นที่นั่นเองอะค่ะ พอประหยัดพื้นที่แล้วเห็นไหมคะ ยิมเราก็จะกว้างขวางเหมือนเดิม ตรงนี้เขาก็จะเก็บเรียบกับกำแพงเข้าไป เพราะว่าอย่างที่ยิมพิมพ์กับป๊อปอะค่ะ เรามีในเรื่องของบาร์เบลเรา train ได้ละ เรามีดัมเบล เรามีkettlebell มี box มีอะไรครบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าพอมีตัว functional cable ตัวนี้มาเพิ่มอะค่ะ มันจะได้มิติในเรื่องของความแน่นในเรื่องของการ train upper body ได้ด้วย แรงในการดึงเนี่ยเต็มระยะมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเล่นอก เล่นไหล่หลังแขน ปีก ก้น หน้าท้อง เล่นได้หมดเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ และข้อดีของเขาค่ะ จริงๆอ่ะมันก็เหมือนกับการที่เราใช้ตัวยางยืด resistance band ในการ train นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวยางยืดเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดตรงที่ สมมติพิมจะเล่นท่าหลังแขนแล้วนะคะ ถ้าเป็นเจ้าตัวยางยืดแล้วก็เอายางเกี่ยวเนอะแล้วก็เล่นได้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เวลาเราอยากจะเปลี่ยนน้ำหนักใช่ไหมคะ เราต้องมานั่งเปลี่ยนเส้นใหม่ใช่ไหมคะ แต่เจ้าตัวนี้ค่ะ เวลาเปลี่ยนน้ำหนักง่ายมากนะทุกคน เอาเลยค่ะ จะเคเบิลกี่กิโลนะคะ เลือกได้เลยค่ะ เสียบปุ๊บ เสียบ แล้วก็ เล่นได้เลย เห็นไหมคะ รวดเร็วทันใจภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นค่ะ มันก็จะสะดวกในเรื่องของการทำโปรแกรมให้มันมีความต่อเนื่องมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ หรืออยากจะรู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเล่นท่าอะไรได้บ้างนะคะ คอมเมนต์มาบอกพิมพ์กับป๊อปได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย